สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
จับมือกันแล้ว ฟิล์ม รัฐภูมิถอนฟ้อง ดีเจแมน คดีเรียกเงิน 14 ล้านบาท ล่าสุดวันนี้ 2 กรกฎาคม 2568 จากความคืบหน้ากรณีที่พระเอกนักร้องชื่อดัง ฟิล์ม รัฐภูมิ ยื่นฟ้อง ดีเจแมน ในข้อหาหมิ่นประมาท ด้วยกล่าวหาออกรายการว่าเรียกเงิน 14 ล้านบาท ช่วยคดี Forex ซึ่งพระเอกชื่อดัง ฟิล์ม รัฐภูมิ ได้ขอยกฟ้องคดีหมิ่นประมาททั้งหมดต่อ ดีเจแมน หลังเสร็จสิ้นการเจรจาในห้องพิจารณา ฟิล์ม รัฐภูมิได้แจ้งว่า ขอยกฟ้องคดีหมิ่นประมาททั้งหมดต่อ ดีเจแมน ซึ่งยืนยันว่าตนไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร เพียงแค่ต้องการปกป้องความบริสุทธิ์ของตนเองเท่านั้น ตอนนี้เข้าใจกันดีแล้ว ให้อภัยทุกอย่าง แฮปปี้กันทั้งสองฝ่าย เมื่อกี้ในห้องพิจารณาก็มีการจับมือและกอดกันก่อนออกมา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ